นะคะ 4 5 6 7 8 9 10
ครับขยับ
วันนี้เรามีทุเรียนหลงฤดูภูเขาไฟศรีสะเกษของแท้ ขออนุญาตชิมก่อนใครนะคะ ไม่ว่ากันแล้วเจอกันปลายพฤษภามิถุนายนนะคะ ที่ศรีสะเกษค่ะ
เอาค่ะ
เปิด
เปิดเลย
เปิดฝั่งนี้เปิดฝั่งนี้
มุ่นแล้วก็ห่อ
ถ่ายตอนที่ห่อแล้วก็ปิ้ง
ว้าว ภูใหญ่มากเลยนะคะสำหรับทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะคะ อันนี้ก็เป็นทุเรียนที่ออกนอกฤดู รสชาติจะเป็นยังไง ลุงเวียง ตอนนี้เราอยู่ที่สวนลุงเวียงนะคะ เราก็จะได้ทดลองนะคะ จะลองดูนะคะ ในการทานนะคะ อุ้ย ดูสิคะ เม็ดลีบมากเลยนะคะ เม็ดเล็กมาก อันนี้ก็เป็นคุณลักษณะพิเศษของทุเรียนนะคะ พันธุ์หมอนทองนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะคะ ก็จะเป็นเม็ดลีบนะคะ นวลเยอะมากเลยนะคะ จะลองทานดูนะคะ อร่อยมาก มีจำนวนจำกัดนะคะ ไม่เยอะ อันนี้ ท่านที่ชอบหรืออยากทานทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษก็ต้องรอในช่วงเดือนมิถุนาถึงกรกฎานะคะ จะมีเยอะนะคะ
มีซาเล้ง ซาเล้ง หรือว่ามี
หอม นะคะ กลิ่นหอมละมุนอ่อนๆนะคะ ไม่ฉุนมากนะคะสำหรับทุเรียนภูเขาไฟนะคะ รสชาติ หวานละมุนไม่หวานมากนะคะอร่อยจริงๆค่ะ
ชาวบ้านก็ทำทุเรียน
ทุเรียนหลงฤดูคือทุเรียนปีที่แล้วมันไม่ออกลูกนะครับ
ค่ะ
คือสภาพของต้นมันสมบูรณ์ทีนี้ เมื่อไม่ออกลูกแล้ว พอมีอากาศกระทบแรงนิดนึงมันก็ออกแล้วครับการ ที่จะออกนี่คือสภาพของต้นมันมีหลายแบบ คือต้นมันจะตาย มันก็จะสร้างพันธุ์ของมันจะแพร่ หาเมล็ดพันธุ์ที่จะขยาย ธรรมชาติของทุเรียน คือความสมบูรณ์ของทุเรียน ก็มีสิทธิ์จะออกดอกเหมือนกันครับ แต่ก็ไว้เยอะไม่ได้หรอกครับ เพราะตามสภาพต้นของมัน มันก็อยู่ไม่เยอะหรอกครับ แต่ละต้นมันก็มีแค่ลูกสองลูกแค่นั้นแหละครับ2-3 ลูกอย่างมากแค่นั้นแหละครับ แต่ละต้น
เห็นไหม มือได้นี่มือเซียนได้นี่เดียวทำถูก
ดวงใจ อย่าทำถูก
อืม
แล้วฉันก็มั่ว
เคยมั่วได้ตลอดเลย
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเรามันพลาดกันได้
อันนี้เม็ดเขาจะรีบ เขาจะรีบไปไหนคะพี่ใจ
อืม
เนี่ย มันสุกมากนะ
มันไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนปิ้ง
มันไม่สวย
ข้าวเหนียวมูนทุเรียนเนาะ
อ่าโอเค
จะเอาชิ้นใหญ่ๆน่ะอันไหนไม่ได้ใส่ทุเรียนก็จะ
ใหญ่เยอะมาเลย
อันนี้ก็คือข้าวเหนียวปิ้งทุเรียนนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมจะหอมทั้งทุเรียนหอมใบตอง แต่กลิ่นทุเรียนจะกลบใบตองก่อนค่ะ มันร้อนนะคะ อร่อยนะคะ ได้กลิ่นมะพร้าวก็มีทุเรียนก็มีแต่นำด้วยกลิ่นทุเรียนนะคะ แล้วก็มะพร้าวนะคะ นี่ค่ะเนื้อทุเรียนยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ ต้องเป่าก่อน นะคะ
ห่างๆกันหน่อย
หอม หอมหอมหอม
อย่างนี้ยังไม่สุกพอหรอก
ให้มาส่งพรุ่งนี้ครับผม นี่ ลุกมากเลย
หมูขอช้อนใหม่สองอัน
อ่า
ช้อนตักหน่อย ช้อนเล็กไอ้ช้อนโต๊ะ ค่ะ
โอ้พอ
จ้ะพี่บอยมาครับ
เอาไว้เรื่อยๆเรื่อย
มา
เดี๋ยวอาทิ้งไว้แล้ว
ที่ต้นถ่าย นี่ต้อง
อันนี้ก็เรียง
โอ้เป็นตะตก โอ้เสียว <laughs> น้องเสียว โอเค
ชิ้นเล็ก เอาชิ้นไหนดีคะ ชิ้น
มันมีแต่ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ลุงเวียงลูกนั้นเป็นไงโอเคไหมมันน่าจะไม่นิ่มอันนี้มันจะนิ่มกว่า